สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาวันมาขึ้นบ้านใหม่นะโมเนาะค่ะเนาะ มิ่งกับแม่เพิ่นกะ อยู่หลังเวทีค่ะ หลังห้อง หลังห้องค่ะ หลังห้อง
จะโมงครับผมใช่ครับผม
<laughs>
ผมกินนะครับนั่น
หลังห้องเด็กหลังห้อง
แม่นบอกใช่บ่
แม่ว่ามิ่งกับพ่อเด็กอาจ้อย
มาด้วยกัน พ่อไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
คุณเนี่ยพ่อเสือกับเบิ่งเอาว่าจักสิง่าจักสิหนายเด้อจักสิว่าเขี้ยวเด้อนั่น
มันคือง่าเลยครับ
ครับผม
มันใหญ่ขึ้นไป
ถ้าเราดู
มันเป๋เข้าไปทางในอยู่
แต่ก็
ไม่เล่นไม่เล่น
หักอีกแล้วพังบ้านนะโมอีกแล้วนี่ ไม่เพิ่นนี่หักเมิด <laughs> อย่าดื้อแม่ลูกอย่าป่วนอย่าป่วน แต่พัดเศร้าอันนี่มานี่นี่ป่วนแห้งเลยนี่ ไปใส่ไปใส่ <laughs> ช้างพังช้างพังไม่ใช่ช้างพายนะคะ ช้างพัง
ดูอ่ะ
พังหมดเลย
ทำอะไรไม่ได้รู้เขาโยกอยู่ครับผม มือไม่ว่างสักอันเลย นะฮะ สวัสดีคุณแม่วิลาพันธ์ครับผมสวัสดีครับ
ป่วนครับผมฤดูการป่วนผมว่ะผมป่วนครับ หุ่นนอนลงละบัดนี้เอ้า <laughs> อย่าหาวหลายเด้ออย่าหาวหลายเด้อครับเด้อ คันโลเราให้คอได้เด้อ
เก็บว่าให้แม่เพิ่นครับเพิ่นเดี๋ยวใช้ปากเก็บ
ครับผมเอาให้
มาเก็บมา
เอา
มามา
มาเร็วๆเด้อบ่ท่านขอได้นั่น
เกือบร้อยครับไม่มี
สู่ขวัญแล้วแล้วเร็วๆสู่ขวัญแล้ว
รอแค่ รอแค่อือเขาก็ประมาณนี้รอแค่อือให้ปกติก่อน
ขึ้นบ้านมันน้ำบ้านมันได้ประมาณ
เออไปเลยไปเลยผุนไปเข้าไป ผมก็เป็นเด็กซ่าครับ เด็กซ่าเด็กซนครับ ผมซนผมซ่าครับผม เบิ่งเพิ่นดึงกินหญ้า เพิ่นดึงกินหญ้าเนาะ ถือกล้องให้แม่เขียว
คุณตาพริกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคุณตาพริกถือกล้องนะครับเป็นยูทูบเบอร์จำเป็น
<laughs> ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ แน่แน่แน่เขามาหยังครับเขามาหยังครับ
เย็นย้อนหยาไม่กัน
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นลูกพี่ใจเย็นเย็น
พี่ไปบอกแห้ง
แม่ก็กินไปใจเย็นเย็นครับ ว้าว
ยื่นไปช่างหลอด
อย่าดื้อครับอย่าดื้ออู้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  สิมาเศร้าอันนั้นกินแล้วเป่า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 ออกมาลูกออกมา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  หักหักเป่าหักหักเป่าหัก <laughs> ว้า โชว์ครับโชว์ พาไปซะเป่า พากลับบ้านซะเป่า <laughs> ส้นครับผมโอ้ดื้อแห้ง <laughs> ครับผม
หญ้าจะพูดหนูก็มาไปเอาหญ้ามานี่ เอาหญ้ามาให้จ้างหน่อยไหม
เออ ไปทางไหนอีกล่ะยายแจ็ค โอ้หมอลำดี
มิ่งคือบ่เขาข้องนะกันว่า
โอ้ยเนาะ ป่วนคักมีแต่ นั่นกับป่วนหน่อยๆกับป่วน หน่อยกับป่วน ไปครับไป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  มิ่งกลับบ้านแล้วนะครับมิ่งกลับบ้านแล้ว
เอากาแฟไม่ดี
บ่ยากบ่ยาก <laughs> ลักหญ้าผู้ใดนั่น เดี๋ยวผมสิกลับบ้านแล้วเด้อครับ ไปไปเด้อแม่สิกี้ เดี๋ยวเนี่ยแม่สีก็จะขี่มอเตอร์ไซค์น้ำกลนเนาะค่ะเนาะโอ้ แม่โม่กับลูกชายลูกชายเล่นกองทรายบักอย่างคักเลยลูกชาย <laughs> ลูกชายเล่นกองทรายเนาะค่ะเนาะ สุดยอดสุดยอด โอ้ โอ้โอ้โอ้
อัน ที่บอกตาต้อง
โอ้ โอ้
ไม่เบี้ยหรอวะ
ได้เล่นทรายเนาะกองบักใหญ่เลย กองบักใหญ่เลย
นี่ มาหาต้นหอม
<laughs> มาดูลีลาโอ้โอ้โอ้นะโมโอ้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  แล่นมาหยังครับแล่นมาหยังครับโอ้โห
เอามาจังเลยมากาแฟมา
ตัวป่วนตัวป่วน
กาแฟมา
ตัวป่วนครับตัวป่วน
กาแฟมาเดี๋ยวมา
โอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้ย
ไม่กลัวเจ็บนะครับช้างน้อยไม่กลัวเจ็บ
ป่วนแห้งป่วนแห้ง
ไปแล้วมิ่งไปไหนมิ่ง มิ่งกลับบ้านแล้ว มิ่งอยู่ตรงนู้นครับมิ่ง
มิ่งกลับแล้วมิ่งกลับแล้ว
อยู่ตรงนู้นนะฮะอยู่ตรงนู้น ครับเราบอก
กลับแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
ครับดีใจกับเจ้าของบ้านนะครับผมดีใจนะครับ
ได้ขึ้นกองทรายกองบักใหญ่เลยผม ดีใจครับดีใจมากโอ้
แม่มวยไปเลย ก็ดูลูกเล่นสนุกสนานเล่นไปเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เล่นไปเลย
ฮะเอา
เล่นไปเลย
คือสุดยอดแท้นอ ไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รอทั้งซื้อทั้งปรุงทั้งทานนั่นแหละ ต้องเฮ็ดกับเขาวมื้อนี้
บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ด
เล่นดีเนาะ
เล่นดีแล้วเพราะว่า เนี่ยคือคนน่ะคนเด็กน้อยนั่นล่ะเล่นกองทรายเนี่ย เพิ่นเห็นทรายเพิ่นก็ดีใจเนาะพุ่นย่างรอบบ้านเลยขอบคุณครับ ผมได้บ้านหลังใหญ่ครับ
มันคือดาวเนาะ
ดีใจมากเลยครับหน้าตาคล้ายๆกันล่ะ โอ้โอ้
มาเจอกันอย่างเงี้ยครับผมเหมือนกับวัยรุ่น
โอ้ว่าเขา
สัตว์คือไปอยู่น้ำหนอง
หุ่นเขาสิคือแม่เขาละว่า มันสิสูงคือพ่อ โอ้โหเลยเพราะว่ามันสิคือแม่
คือแม่น่ะ
เออ เอา
ก็เอาปูตัวนี้ไปปู
ไปปูห้องปูห้องอันนั้น อ๋อกินอีหยังกินผักขะแยง โมครับโม กินผักขะแยงแค่หยังครับผมหุ่น ดีใจครับดีใจดีใจมากเลยครับหุ่นโอ้โอ้โอ้ อายะอายะ มาก็ขอขอบคุณในแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ มาดูความป่วนความซ่าของเด็กครับเด็กวัยรุ่นครับเด็กวัยรุ่นครับ ขอบคุณแม่ FC นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับโม่ครับสวัสดีครับ